สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พรเตรียมตัวเนาะจ้ะเนาะ จะออกไปข้างนอกจ้ะ จะออกไปข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มีนัดจ้ะ ถึงแล้วจ้ะทุกคน นั่งรอจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ พรเข้ามาในตัวเมืองเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ คนก็อาจจะเยอะหน่อยจ้ะวันนี้ เพราะว่าเป็นตลาดผักเนาะจ้ะเนาะ ตลาดนัดผักจ้ะ พวกผักพวกผลไม้เนาะจ้ะเนาะ พรนั่งรอข้างในแล้วจ้ะ คนเยอะมากเลยจ้ะ คน พรกลับถึงบ้านแล้วจ้ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว ปวดหัวเลยจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ คนเยอะมากๆ จ้ะ ต้องนั่งรออีกนานเนาะจ้ะเนาะ แวะไปซื้อของด้วย ไปซูเปอร์มาร์ทจ้ะ เดี๋ยวจะไปอีกร้านหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ที่พักแป๊บหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาของกลับมาเก็บแล้วเนาะจ้ะเนาะ ก็จะออกไปอีกแล้วจ้ะ จะออกไปซื้อของอีกเนาะจ้ะเนาะ ซื้อของยังไม่ครบจ้ะ ไปจ้ะทุกคน ทุกคน พรไปซื้อของมาอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ไปซื้อของซูเปอร์มาร์ทจ้ะ ร้านแรกพรไม่ได้เอาให้ดูเนาะจ้ะเนาะ พรไปซื้อร้านที่สองมาหลังจากไปหาหมอมาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะทุกคน อันนี้จะเป็นเนื้อไก่เนาะจ้ะเนาะ พรจะเอามาทำไก่บดเนาะจ้ะเนาะ เนื้อไก่เนาะจ้ะเนาะ เนื้ออกไก่ พรซื้อมาอย่างละสองแพ็คเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นน่องจ้ะ น่องไก่เนาะจ้ะเนาะ สองแพ็คเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นไวน์ ไวน์แดงเนาะจ้ะเนาะ โอ้ น่องไก่มีอยู่สามแพ็คจ้ะ ซื้อมาสามแพ็ค อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นเนาะจ้ะเนาะ กับเนื้อวัวจ้ะ เนาะจ้ะเนาะ เอา ทุกคนจะแกะให้ดู เขาก็จะแพ็คมาด้วยกันนะจ๊ะเนาะ เขาก็จะแพ็คแบบนี้นะจ๊ะเนาะ จะให้ดูนี่จ้ะ เนื้อหมูสามชั้นนะจ๊ะเนาะ จะประมาณนี้ 2 กิโลจ้ะ อันนี้ก็เนื้อวัวนะจ๊ะเนาะ พรจะซื้อมาไว้บดจ้ะทุกคนเนาะ จะเอามาไว้บดจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อหมูสันนอกจ้ะ อันนี้พรก็จะเอามาไว้บดเหมือนกันเนาะจ้ะเนาะ พรจะซื้อมาเป็นแพ็คแบบนี้จ้ะ กระดูกหมู เอามาไว้ต้มเนาะจ้ะ ต้มยำก็ได้ ต้มจืดก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หรือจะทอดก็ได้จ้ะ จะซื้อมาเป็นแพ็คใหญ่อย่างนี้เนาะจ้ะเนาะ ซื้อของสุดสัปดาห์จ้ะ ไปซื้อสองร้านจ้ะทุกคน ร้านแรกพรไม่ได้เอาให้ดูนะจ๊ะเนาะ ขนมลูกสาวอีกแล้วจ้ะ เขาจะไปโรงเรียนแล้วจ้ะ เขาจะเปิดโรงเรียนแล้วจ้ะเนาะ ของลูกสาวจ้ะ กาแฟนะจ๊ะเนาะ นี่จะเป็นกาแฟ เม็ดกาแฟ องุ่นแดงนะจ๊ะเนาะ เนื้อหมู เขาทำสำเร็จเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะจ๊ะ ฝรั่งจะย่างอีกแล้วมั้งจ้ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อนะจ๊ะเนาะ นี่เขาก็จะมีบอกนะจ๊ะเนาะ บาร์บีคิวนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ นี่สองอันนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแฮมนะจ๊ะเนาะ แฮมคนละอย่างนะจ๊ะเนาะ ไวน์อีกขวดหนึ่งจ้ะ ไวน์แดง เอามาไว้ทำกับข้าว ดื่มก็ได้เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้จะเป็นโยเกิร์ตจ้ะ ของลูกเนาะจ๊ะเนาะ ลูกสาวจ้ะ พรไม่กินเนาะจ๊ะเนาะ พรไม่กินโยเกิร์ตจ้ะ นี่จ้ะ มีหลายรสจ้ะทุกคนเนาะ <laughs> เม็ดผัก อันนี้บรอกโคลีเนาะจ้ะเนาะ เม็ดผักจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ข้างตอนพรไปซื้อมาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เม็ดผักซื้อกับร้านผักเนาะจ้ะเนาะ มันซื้อมาเยอะจ้ะ แต่ขาดบรอกโคลีเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยซื้อมาเพิ่ม อันนี้ก็จะเป็นขนมเด็กน้อย ขนมลูกสาวเองละจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ซื้อของสุดสัปดาห์เนาะจ้ะเนาะ ไปร้านแรกก็ไปซื้อพวกจำพวกน้ำมาเนาะจ้ะเนาะ พรก็เอาให้ถ่ายเห็นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ที่อยู่ในรถนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ซื้อของสุดสัปดาห์เนาะจ้ะเนาะ หลังจากที่พรไปหาหมอมาเนาะจ้ะ พรก็เลยพากันเลยไปซื้อของจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ ดูหน้าดูตา <laughs> เนาะ หน้าตาก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากจ้ะ ผักก็ซื้อมาแล้วครั้งก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก็ยังไม่ได้ถ่ายให้เห็นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อละจ้ะ พรก็จะซื้อเนื้อมาไว้บดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ของก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นก็จะเป็นไก่ เป็นหมู ขนมลูก กาแฟ ไวน์ โยเกิร์ตเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกย่าง พวกอะไรเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแฮมเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็จะประมาณนี้ละจ้ะทุกคนเนาะ อาทิตย์ละสองสามครั้งเราจะไปซื้อของเนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ แต่วันศุกร์อะจะไปซื้อเยอะหน่อยเนาะจ้ะเนาะ วันศุกร์สุดสัปดาห์จ้ะ โอเคจ้ะทุกคน คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ให้พรด้วยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณทุกๆการรับชมนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะเนาะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้ะ